ใจแล้วแต่ สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโค วินัสสตุ โรคทั้งปวง
ของท่านจงหาย
มาเต
ภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน
สุขี
ทีกายุโกภวะ
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสา พรสี่ประการคือ นิจจังวุธาปจายโน อายุวันนาสุขะพละ จัตตารโอธรรมาวัฏันติ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ อายุวันโนสุขังพลัง มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจแล
ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
อิทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
คุณลุงคุณป้าทั้งหลาย
คุณลุงคุณป้าทั้งหลาย
คุณน้าคุณอาทั้งหลาย
คุณน้าคุณอาทั้งหลาย
คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย
คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
เพื่อนฝูงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เพื่อนฝูงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่ได้ให้อาหารข้าวน้ำและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ที่ได้ให้อาหารข้าวน้ำและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
และคณะสงฆ์วัดอ้อน้อย
และคณะสงฆ์วัดอ้อน้อย
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
จงรุ่งเรืองเจริญ
จงรุ่งเรืองเจริญ
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
อรหันต สัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพยดาทั้งหลาย
ให้แก่เทพยดาทั้งหลาย
หมู่มนุษย์ทั้งหลาย
หมู่มนุษย์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งปวง
และสรรพสัตว์ทั้งปวง
ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ผู้อุปถัมภ์บำรุง
ผู้อุปถัมภ์บำรุง
ปกป้องคุ้มครองรักษา
ปกป้องคุ้มครองรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และอาวาสวัดอ้อน้อยแห่งนี้
และอาวาสวัดอ้อน้อยแห่งนี้
พร้อมทั้งหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์
พร้อมทั้งหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์
ผู้อยู่อาศัย
ผู้อยู่อาศัย
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
อยู่ในอาวาสวัดอ้อน้อยแห่งนี้
อยู่ในอาวาสวัดอ้อน้อยแห่งนี้
และในวัฏฏะสงสาร
และในวัฏฏะสงสาร
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ได้อุทิศให้แล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
จงรุ่งเรืองเจริญ
จงรุ่งเรืองเจริญ
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
ในธรรมแห่งองค์พระบรมศาสดา
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นตบะพลวะปัจจัย
จงเป็นตบะพลวะปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ขอผลบุญนี้จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งโพธิสัทธา มุ่งมั่นปฏิบัติในโพธิธรรมจนรู้ถึงโพธิจิตและโพธิปัญญา ตรัสรู้ในพระโพธิญาณในอนาคตการด้วยเทอญขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขขอสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ หิริโอ ตปะสัมปันนา สุขธรรมสมาหิตาสันโต สัพพุริสาโลเก เทวธรรมา ติวุจจเต กับลาพระลูก เอารับพรก่อน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
เต้ไอ้ลูกเบาหวานมันขายหมดยังวะ
ลูกเบาหวาน
ฮะ
เกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เดี๋ยวคัดเอาสุกๆไปให้เขาทำข้าวเหนียว